สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่องของอาจารย์ทาง TikTok และก็เพื่อนๆที่กดติดตามทางช่อง YouTube นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดถึงวิธีใช้ไพ่สี่เหรียญเป็นภาพชายที่กอดเงินไว้ที่หน้าอก ที่เท้าและวางไว้ที่เหนือศีรษะ แทนช่วงเวลาที่กอดเงินเอาไว้ ซึ่งหมายถึงช่วงเก็บเงินอยู่ มีเงินเก็บในธนาคาร หน้าที่การงานมั่นคงมีรายได้เข้ามา สามารถซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์ ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินมีค่าให้ตนเอง เพราะเขาเคยผ่านความยากลำบากมาก่อน พอมีฐานะก็กลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งเอาไป ทำให้สนใจแต่เรื่องวัตถุเงินทอง วัดคนที่ทรัพย์สินภายนอก ซึ่งนี้คือจุดอ่อนสำหรับไพ่สี่เหรียญ เมื่อฐานะมั่นคงแล้ว ให้เรียนรู้ที่จะแบ่งปันให้กับสังคมตามการอันสมควรหรือตามความเหมาะสม นิยมใช้ไพ่ใบนี้แทนการเก็บเงิน ซื้อบ้านทำโปรเจกต์ให้มั่นคง ให้อธิษฐานดังนี้ กระแสเงินเข้ามาเพิ่มพูนขึ้นทุกวันคืน จนกว่าสมดุลจะลงตัว งานเงินลงหลักปักฐาน ขอความสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้าน ฉันให้สัญญาที่จะใจกว้างปันสุขให้สังคม ด้วยเจตจำนงเสรี ขอพรจงเป็นไปตามนั้น จบพิธีปลดปล่อยพลัง นำแร่ไพไรหยก เงินที่คนอื่นให้พร้อมดอกไม้แห้งใส่ถุงผ้าทำเป็นเครื่องรางพกใส่กระเป๋า ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง กดหัวใจ กดไลค์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ